จะเห็นตัวเองในอนาคต ที่สูงกว่า ผมใช้คำว่าตัวสูงแล้วกันนะ แต่ว่าคุณจะเห็นเลย ตัวคุณที่สูงและยิ่งใหญ่กว่า คุณจะมองเห็นตัวเองในอนาคตที่ดีขึ้น จะเห็นตัวเองในอนาคตใกล้ๆนี้นะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเห็นอนาคตตอนหกสิบ ใกล้ๆเลยนะ ถ้าคุณทำได้นะ ใกล้ๆหมายถึงว่าอีกหนึ่งเดือนมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง อีกสามเดือนจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ คุณจะเห็นเองด้วย ไม่ต้องให้ใครตัดสิน โอกาสจะเข้าหาคุณ คุณจะเห็นอนาคตใกล้ๆว่ามีอะไรอยู่ในหัวคุณบ้าง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีความคิดที่เป็นไปไม่ได้ เกิดขึ้นมากมายในหัวเลย ความคิดที่เป็นไปไม่ได้ เอาแต่คิดเรื่องที่จะทำไม่ได้ จริงเดี๋ยวนี้ก็คือ โอ้ แก่ไปเนี่ยอยากจะมีเงินซื้อที่นะ แล้วก็อยู่บ้าน อยู่สวน แต่พอคุณทำตามสเต็ปแรกที่ผมบอก โทษตัวเองก่อน เริ่มเก็บกวาด เริ่มทำอะไร ใส่ใจ ยิ้มมากขึ้น ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ คนโดน เขาเรียกว่าอะไร พอทำให้คนอื่นเจริญขึ้น เป็นคนดีจะมีสิ่งที่มาว่าเรากระทบเรา เราก็มาเก็บกวาดต่อ คุณจะเห็นอนาคตใกล้ๆ และคุณจะไม่คิดละ ไอ้แบบ เฮ้ย หกสิบ เดี๋ยวไปซื้อที่จะออกจากตรงนี้ให้ได้ ไม่ คุณจะเห็นลางๆเลย อีกสามเดือน อีกสามเดือน อยู่ดีๆก็มีคนทักมา เฮ้ย น้อง พี่จะไปเปิดบริษัทนั้นนี้ ญี่ปุ่นเข้ามาจะต้องการผู้จัดการ โอ้โห อยู่ดีๆ เป็นผู้จัดการเลย ผมจะเล่าเรื่องนักเรียนผมให้ฟัง เป็นนักเรียนที่เรียนทุกคอร์สของผมเลยนะ เป็นผู้ชายนะครับ เก่งมาก กว่าจะเก่งก็โดนผมติเยอะมากเหมือนกันนะ ผม ผมไล่จี้เลย ติ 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 แต่พี่เขาเป็นคนที่ไม่มีอัตตา ลดทิฐิตัวเอง แล้วเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ และเชื่อไหมว่าสิ่งที่เขาเรียนไปคือเรื่องกฎแรงดึงดูดใช่ไหม เขาทำบางอย่างว่าสิ่งนี้เขาอยากได้ ได้เปลี่ยนงานได้อะไร วันหนึ่งมีบริษัทญี่ปุ่นจะมาเปิดโรงงานรถไฟฟ้า นะ เขาทำเป็นวิศวกรนะ หัวหน้าเขาได้เป็นอะไรไม่รู้อะ แต่จะเอาเขาไปด้วยตอนออก หรือหัวหน้าเขากำลังจะเกษียณหรืออะไรไม่รู้ จะพัฒนา เขาบอกว้าว มันมาไวกว่าที่เขาคิดไว้เยอะมาก มากๆ แล้วจนตอนนี้เขาไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้วคือ ครูเต้ครับ ผมอาจจะไม่ไปนะ เพราะผมรู้ว่าผมอยากอยู่บ้านทำงาน คือเขาเปลี่ยน คือทุกอย่างมัน มันมาไว คือมันดึงดูด มันมีโอกาส มัน แล้วมันเปลี่ยนชีวิตแบบอย่างนี้ จนที่เขาแบบงง ประเด็นก็คือคุณจะเป็นแบบนั้นเลย ต่อให้คุณไม่ได้เรียนเรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกกับผมหรือนั่งสมาธิอย่างที่คนเขาเรียนกัน คุณแค่ลองทำวิธีอย่างเงี้ย แต่คุณต้องก้มหน้าก้มตาทำโดยไม่สงสัยนะครับ เพราะนักเรียนที่เรียนกับผมคนนั้นน่ะเขาเรียนทุกคอร์ส และเขาโดนผมติ ติ ติ แล้วเขาก็แก้ แก้ แก้ แล้วเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ แล้วก็หาย อุ้ยดีขึ้น ดีขึ้น นะ คุณจะมีความคิดหรือคิดแต่เรื่องที่เป็นไปได้ และเป็นไปได้จริง เดี๋ยวนี้ เห็นเดี๋ยวนี้ เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ มีไอเดียเดี๋ยวนี้ อยู่ดีๆก็มีไอเดียทำอะไรบางอย่าง แล้วมัน มันมีคนมาเสิร์ฟคุณเลย เช่น โอ้ยอยากขายของออนไลน์จัง อุ้ยอยู่ดีคนเอาของออนไลน์มาให้คุณ อ่ะลองดู หรือมีอะไรบางอย่างจังที่จะทำให้คุณเจริญขึ้นน่ะ เพ้อเจ้อละ เมื่อก่อนรอเกษียณ ร้อน ปีหน้าเนี่ยจะออก ปีหน้าจะต้องอย่างนั้น ไม่ต้อง มันจะดีขึ้น ภายในหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หรืออะไรก็ตามขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ข้อสอง ความคิดใช่ไหมเมื่อกี้ คุณจะมีความคิดที่เป็นไปได้ คือความคิดที่กระตุ้นให้อยากลงมือทำทันที เมื่อก่อนยังไง โอ้ย อยากอะ อายุเยอะแล้วอยาก อยาก อยากเกษียณนะ อยู่บ้านกับลูกกับหลานนะ คุณจะมีความคิดที่กระตุ้น กระตุ้นอยากลงมือทำทันที คุณก็ลงมือทันทีเลยว่า อ๋อ ถ้าอยากเกษียณใช่ไหม วางแผนการเงินปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ เริ่มมีไอเดีย อยู่ดีๆจักรวาลส่งหลักฐานมาให้ ว่านี่วิธีการออมพืชแบบนี้ วิธีการเพิ่มรายได้แบบนั้น หรืออะไรก็ตามมันจะมาเอง โอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณ ถึงแม้จะเห็นเห็นว่ากว่าจะสำเร็จต้องใช้เวลา ออกแรงนานเป็นปี แต่จะรู้สึกว่าความสำเร็จใกล้แค่เอื้อม ความคิดของคุณมันจะดึงความสำเร็จให้ใกล้เข้ามาแค่เอื้อม ถ้าผมพูดแบบนี้บางคนบอกว่าเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่ารู้ได้ด้วยตนเอง เอาไปใช้ในโลกประจำชีวิตประจำวันได้นะ คุณต้องรู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เชื่อผมนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มทำย้อนกลับไป พรุ่งนี้ใครตื่นนอนมา ดูไลฟ์สดผมตรงนี้อีกรอบ ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ยอดวิวหรอกครับ Facebook ไม่ได้นับยอดวิวนะครับ แต่เพื่อตัวคุณเอง นี่คือการทำงานเพื่อตัวคุณเอง หรือคืนนี้ก่อนนอนนั่งสมาธิสักห้านาทีได้ไหมนะ สะสมได้ไหม ความร่ำรวยใน ในความร่ำรวยที่แท้จริงคือบุญบารมีสติสัมปชัญญะของคุณ ในโลกใบนี้คือเงินใช่ไหม โลกหน้าหรือโลกแห่งอื่นที่ไม่ใช่โลกอย่างเงี้ย คือสติสัมปชัญญะ และสมาธินะครับ คุณจะรวยจริงๆ ต่อมา ข้อสาม คุณจะเกิดความจดจำใหม่ อืม ข้อนี้ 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 เกิดความจดจำใหม่หมายความว่าอะไร คุณเห็นอนาคตไกลๆด้วย ด้วยอะไร ด้วยความจริง ต่างจากความคิดที่เป็นไปไม่ได้นะ เมื่อก่อนคุณความคิดที่มันอยู่ไกลเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้คุณจะเห็นอนาคตไกลๆเนี่ย ที่เป็นความจริงจับต้องได้มากขึ้น หมายถึงความคิดนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะบีบให้คุณเอาแต่คิดนะ แต่ไม่เคยลงมือทำ ไม่เคยอะไรเลยอะ จนกลายเป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย แต่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรจับฉ่าย ทำนู่นทำนี่ไม่ แล้วก็โทษเวรกรรมอะ ทำอะไรไม่ขึ้น ใครเคยคิดแบบนี้บ้าง ผม ทำอะไรไม่ขึ้น ก็ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง จะไปใช้แรงก่อน คนส่วนใหญ่ชอบอะไร ทำงานเพิ่ม ยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอ ต้องทำงานกี่ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน ผมทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ตอนสมัยก่อน นอนวันละสี่ชั่วโมง ไม่ได้ทำให้รวยเลย ไม่ได้ทำให้เจริญเลย ทุกวันนี้ทำงานวันละเนี่ย หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาที ตอนนี้ แต่ผมทำให้คนเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเอามาบอก ผมต้องการให้คุณเจริญขึ้น สิ่งที่ผมทำตรงนี้ ทำงานเพื่อตัวผมเอง แต่เพื่อทำให้คุณเจริญขึ้น แต่ผมทำเพื่อตัวผมเอง สับสนไหม แต่ทุกวันนี้คุณตื่นนอนมา ทำงานเพื่อตัวคุณเองบ้างไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเริ่มธุรกิจใหม่ ไม่ต้องลงทุนครับ ไม่ต้องลงทุน ทำงานเพื่อตัวเอง แล้วก็ไปทำงานเพื่อ เอ่อ เจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็ตาม นั่งสมาธิ ลงทุนกับตัวเอง เรียนรู้อะไรบางอย่าง ลงทุนกับตัวเอง การลงทุนกับตัวเอง มันไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ ถ้าคุณลงแรงลงเงิน นะ เวลาเจ๊งก็ต้องไปเซ้งร้าน ใช่ไหม เวลาจะเลิกทำก็ต้องเซ้งกิจการ ขาดทุนไปลงทุนเท่านั้นได้กลับมาเท่านี้ แต่ลงทุนกับตัวเอง มันติดตัวคุณไปจนตาย เพราะฉะนั้นความรู้ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณสามารถหาเพิ่มได้ไหม หรือคุณใช้มันอย่างเต็มที่หรือยัง สิ่งที่คุณลงทุนกับตัวเองบ้างหรือยังนะครับ สิ่งที่ผมได้รับหรือได้รู้มาเนี่ย ผมไม่ได้มาด้วยการเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนเลย เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้เข้าใจเลย แล้วผมไม่ได้ใส่ใจด้วย ไม่ได้สนใจด้วยนะครับ ผมยังคงทำของผมไปเรื่อยๆ จนวันที่ผมรู้และเข้าใจเนี่ย มันวิ่งมาเอง มันมาเอง แล้วผมก็ โอ้โห นี่เหรอ อ๋อ นี่เหรอ พลังงานที่วิ่งขึ้น อย่างนี้เหรอ มันจะรู้สึกเอง มันจะเข้าใจเอง ปัญญาที่ไหลเข้ามา ไอ้ที่มาพูดพูดเนี่ย คุณเห็นผมพูดได้เยอะๆเนี่ย หรือมีเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย มันเป็นการดาวน์โหลด หลายๆคนพยายามจะเข้าไปนั่งสมาธิ พยายามจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องจักระพวกนี้ พยายามจะไปเปิดตาที่สาม พยายามจะอะไร ไม่ว่าคุณจะพยายามได้หรือไม่ได้ คุณจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ เรื่องแบบนี้คุณจะรู้อยู่แก่ใจ คุณหลอกใครไม่ได้หรอกครับ นะ และที่สำคัญคือวิธีที่ผมใช้มันเป็นวิธีง่ายๆเบสิก ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้แปลกประหลาด ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดา โอเคไหม ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และค่อยต่อยอดไปว่าฉันจะทำอะไร ฉันเกิดมาเพื่อทำอะไร มันถึงจะเข้าใจเอง ทุกคนมีอยู่ในร่างกายทั้งหมด เหมือนเดจาวู ทุกคนเคยเดจาวู ถูกต้องไหม ความรักทุกคนเคยรักไหม ความเจ็บทุกคนเคยเจ็บไหม ความโลภทุกคนโลภไหม อยากรวยไหม อยาก ทุกคนมีเหมือนกันหมด ตื่นรู้อะไรสักอย่าง หรือเข้าใจอะไรสักเรื่อง คุณก็คงอยากจะเป็นคนปกติใช่หรือไม่ หรือคุณอยากจะเป็นคนที่ เออเป็นแม่หมอพ่อหมอ โอ้ ฉันอยากจะมุ่งทางนั้นเลยนะ อยากจะต้องไปนั่งสมาธิอยู่ในพีระมิดแล้วมีเครื่องมงเครื่องมือมีอะไร ผมก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะ เป็นเรื่องดีเรื่องถูกต้องสำหรับคุณเลย แต่ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา มินิมอล <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายเยอะ แค่นั้นเอง ผมไม่ได้อยากได้รับพลังอะไรเยอะเลย แต่มันไม่เคยหมดเลยอะจากตัวผม ตอนแรกว่าจะไม่ใส่เรื่องนี้ อยู่ดีๆมันก็มีสิ่งหนึ่งที่วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่า ให้เข้าไป ได้ ผมก็จะสอนเรื่องจักระ ในคอร์สอาชีพสุดท้ายของจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ คอร์สนี้ตอนแรกว่าจะสอน ห้า วันนะ ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ สามพันห้าร้อย บาท แต่ผมไม่ได้ขึ้นราคานะครับ เพิ่มเป็น สิบ วันแล้ว เนื้อหายังคงมาเรื่อยๆนะ จะเริ่มสอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก นะครับ ห้า วันแรก แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สาม พฤษภานะครับ ก็คือช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ จะเริ่มสอนแล้วนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาท